สวัสดีสมาชิก DFC ทุกท่าน ก็ต้องขอโทษขออภัยสมาชิกสำหรับ ผู้ที่ติดตามช่องนี้พี่น้อง ผู้ใดที่ยัง ติดตาม ช่องนี้อยู่ ก็ให้ไปติดตาม ช่องนี้ด้วยพี่น้อง ไปติดตามช่องนี้อันนี้คือช่องใหม่ของแอด ช่องเก่า ช่องนี้ แอดอาจจะบ่ค่อยได้ลงตัวเลขเพราะช่องเก่ามีปัญหา แอดก็เลยเปิดช่องใหม่ ก็คือช่องนี้พี่น้อง คือช่องนี้ช่องใหม่ ถ้าถูกอกถูกใจก็ ให้เขาไปติดตามช่องนี้ไว้พี่น้อง ให้เขาไปติดตามช่องนี้ เป็นช่องของแอดคือกัน แต่เป็นช่องใหม่สำหรับ ผู้ที่ยังอยู่ในช่องนี้ยังติดตามช่องนี้อยู่ ก็ให้เขามา ติดตามช่องนี้พี่น้องถ้าหาบ่เจอหาบ่พ้อ ก็ให้พิมพ์ เข้าไป พิมพ์ค้นหาพี่น้อง เข้าไปที่ YouTube แล้วก็พิมพ์ ช่องนี้เดี๋ยวก็จะเจอช่องนี้แล้วก็ให้ติดตามช่องนี้ไว้ สำหรับคลิปนี้ ก็จะมาเบิ่งแนวทางหวยลาว งวดวันที่ 26 สิงหาคมพี่น้องหวยลาวงวดวันที่ 26 สิงหาคม จุดเจาะ2ตัวบนล่างก็จะมี 91 มี 92 93 97 เด่น9ร่อง0พี่น้องบ่ชอบเด่น9ก็เอา0มาจับก็จะได้ 01 08 03 07 ชุดนิ่นไปชุดนี้พี่น้อง แล้วก็ ชุด3ตัวแอดจับไปให้พี่น้อง ได้เลือกไปพิจารณาก็คือ 092 แล้วก็892พี่น้องอันนี้คือแนวทาง หวยลาวงวดวันที่ 26 สิงหาคมพี่น้อง แนวทางหวยลาวงวดวันที่ 16 สิงหาคม สำหรับผู้ใดที่ยังบ่ทันได้ติดตามช่องใหม่ ก็ให้เข้าไปติดตาม คือช่องนี้พี่น้อง ช่องนี้เป็นช่องของแอดเอง เป็นช่อง YouTube ช่องใหม่ของแอด ก็เข้าไป ติดตามได้พี่น้องเข้าไปติดตามที่ช่องนี้ ถูกอกถูกใจก็เข้าไปติดตามใหม่พี่น้อง ถ้าชอบก็ตามถ้าบ่ชอบก็ผ่าน ก็จะโชคมันๆทุกคนครับ